สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับสวัสดีทักทายไปเลยนะครับโค้ชแมนนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับอันดับแรกก็คือการสมัครนะครับ ของบริษัทเราก็คือฟรีค่าสมัครอันนี้คือ one man one code หมายความว่าคนหนึ่งสมัครได้แค่รหัสเดียว นะครับไม่มี TO ไม่มีไฟโอนะครับหลักฐานการสมัครมีอะไรบ้างบัตรประชาชนนะครับ2บัญชีธนาคารแต่ว่าถ้าเป็นไทยพาณิชย์ได้ยิ่งดีเพราะว่าบัญชีของบริษัทเป็นไทยพาณิชย์ถ้ามีการโอนค่าผลตอบแทนหรือคอมมิชชั่นนี่ก็จะไม่มีค่าโอนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นต่างแบงก์นี่จะคิดค่าโอนแต่ยังไงก็แล้วแต่เรารับทุกแบงก์นะครับฟรีค่าสมัครอายุ 20 ปีขึ้นไปหลักฐานบัตรประชาชนบัญชีธนาคารเบอร์โทรที่อยู่จะส่งแค่นี้เองนะครับ คราวนี้นี่ท่านก็สมัครเป็นครอบครัวเป็นสมาชิก ไอคอนของเราได้แล้วทีนี้สิทธิของการเป็น member นี่จะมีอยู่แค่2ข้อสิทธิพิเศษคือ1ซื้อสินค้าได้ในราคาสมาชิก2ท่านสามารถแนะนำหรือบอกต่อ ให้คนมาเป็นครอบครัวเอเชียอินเตอร์โปรดักต์ ของเราได้ก็คือท่านจะได้รหัสสมาชิกเสร็จแล้วท่านก็เอารหัสสมาชิกเนี่ยแล้วก็เว็บไซต์ส่วนตัวของท่านเนี่ยแนะนำบอกต่อได้แต่จะยังไม่เกิดรายได้ แต่จะยังไม่เกิดรายได้ถ้าท่านอยากเป็น อยากมีรายได้เกิดขึ้นเขาบอกว่าท่านต้องทำคุณสมบัติขึ้นเป็นนักธุรกิจทีนี้มาดู ตำแหน่งทางธุรกิจเรามีอะไรบ้างตำแหน่งทางธุรกิจของเรามีตำแหน่งอยู่4ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับก็คือตำแหน่งบอน ตำแหน่งบอนในซื้อสินค้านะครับ ให้ครบ30 PV นะครับท่านก็จะเป็นตำแหน่งบอน นะครับก็คือ สินค้าของเรานะครับก็คือกาแฟ1กล่อง180 บาท เท่ากับ30 PV ตำแหน่งที่2ถ้าท่านซื้อกินซื้อใช้สะสมไปเรื่อยๆนะครับจนครบ300คะแนนตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าตำแหน่ง Silver ตำแหน่ง Silver เนี่ยใช้เงินประมาณ 1,800 บาทสมมติว่าซื้อกินซื้อใช้สะสมไปเรื่อยๆสมมติว่าครบ 3,000 คะแนนท่านก็จะขึ้นเป็น นักธุรกิจตำแหน่ง Gold เนี่ยใช้เงินอยู่ประมาณ 18,000 บาทตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งที่ดีที่สุดก็คือท่านสะสมการซื้อ กินซื้อใช้ครบ 6,000 คะแนน ท่านก็จะได้เป็นนักธุรกิจตำแหน่งแพลตินัม ใช้เงินประมาณ 36,000 บาทตำแหน่งนักธุรกิจมีอยู่4ตำแหน่งนะครับ Bronze Silver Gold Platinum ท่านจะซื้อครั้งเดียวหรือซื้อสะสมก็แล้วแต่นะครับสามารถสะสมได้ไม่จำกัดระยะเวลานะครับนี่คือ ตำแหน่งทางธุรกิจมาดูช่องทางรายได้ว่าเรามีกี่ช่องทางนะครับช่องทางรายได้เราแบ่งเป็น5ช่องทางช่องทางแรกคืออะไร ช่องทางแรกเรียกว่ากำไรขายปลีกอันนี้คิดอยู่ที่ 30 ถึง 50% ช่องทางที่2เลยนะ เขาเรียกว่าค่าแนะนำ five star bonus เราจ่าย 100% ของ PV รายได้ช่องทางที่ 3 ค่าบริหารทีมคิด 50% ของทีมข้างอ่อนรายได้ข้อที่ 4 คือ รายได้ Uni Level สูงสุดถึง 18 ชั้น รายได้ช่องทางที่ 5 รายได้ All Sale 6% แล้วก็มีรายได้อื่นๆก็คืออาจจะเป็นท่องเที่ยว นะหรือรถยนต์ก็แล้วแต่ รายได้โดยมี 5 ช่องทางคราวนี้มาดูกันว่ารายได้แต่ละช่องทางเป็นไงบ้างนะครับจะตัวลึกเลยนะครับอันดับแรกกำไรขายปลีกอย่างเช่นยกตัวอย่างที่กาแฟ 1 กล่อง ราคาสมาชิก180 บาท นำไปจำหน่ายหรือขาย จะได้ราคาข้างกล่องเนี่ย250 บาทเพราะฉะนั้นท่านจะได้กำไร1กล่องนี่70 บาทถ้าวันหนึ่งท่านขายได้10 กล่อง นะครับก็ได้กล่องละ70 บาท วันหนึ่งท่านก็จะมีกำไรที่700 บาท ถ้าท่านเป็นไฟเบอร์ นะครับกล่องหนึ่งซื้อมาในราคาสมาชิก600 บาทพอท่านไปจำหน่ายก็ได้ในราคา900 บาทจะได้กำไรกล่องหนึ่ง300 บาทเพราะฉะนั้นถ้าขายได้วันละ10 กล่องนี้ก็วันละ 3,000 นะครับ เดือนนึงก็ 90,000 บาท ก็เยอะนะครับนี่คือการขายนะอันที่สองค่าแนะนำค่าแนะนำจ่าย 100% ของ PV เช่น ถ้าเราไปแนะนำบอนก็คือหมายความว่าเขาซื้อกาแฟ1กล่องเนี่ย บอนมี30 PV เราจะได้ค่าแนะนำ30 บาท คือเราได้ 100% ของ PV ใช่ไหมครับ ถ้าเราไปแนะนำ Silver เราก็จะได้ค่าแนะนำ300 บาทถ้าเขาลงโก ท่านโกนี่มี 3,000 PV ท่านก็จะได้ค่าแนะนำ 3,000 บาท ถ้าท่านเป็นไปแนะนำแพลทินัมแพลทินัมมี 6,000 คะแนนท่านก็จะได้รับค่าแนะนำ 6,000 บาท ง่ายๆอย่างนี้เลย ง่ายๆอย่างนี้ไม่มีอะไรซ้ำซ้อนนะครับของบริษัทเราไม่ได้แบ่งเป็นชั้น นะครับจ่ายชั้นเดียวครั้งเดียวเป็นบอนก็ได้ซื้อกล่องเดียวเนี่ยเราไปแนะนำ ใครก็ได้ไม่จำกัดระยะเวลาไม่จำกัดวันเวลานี่คือข้อดี ของเรานะครับ1ไม่ต้องรักษายอด2แนะนำได้ไม่จำกัด3รหัสเล็กแนะนำรหัสใหญ่ได้ อันนี้รายได้นี่ ข้อนี้นะครับคำนวณทุกวันจ่ายทุกศุกร์ของสัปดาห์ ก็คือคำนวณจันทร์ถึงอาทิตย์แล้วก็วันศุกร์เราจ่ายจันทร์ถึงอาทิตย์ศุกร์จ่าย รวมกันไปแบบนี้นะครับนี่คือค่าแนะนำนะ อันที่3เขาเรียกว่าค่าบริหารทีม ก็จ่าย 50% ของทีมข้างอ่อน ของเราเปิดเป็นบริษัทเครือข่ายในระบบ ไบนารี่นะครับอันนี้สมมติว่าเรานะครับ เราก็แนะนำ นาย A นาย B นะครับเอาไว้คนละฝั่งมันก็เกิด2ฝั่งนะครับนาย A นาย B ก็แนะนำต่อ1แตก2ไปเรื่อยๆตามโครงสร้างไบนารี่นะครับ แตกไปเรื่อยๆแตกไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติว่า จะเป็นใครก็ได้นะครับจะเป็นนายกนายขอที่อยู่ใต้องค์กรเราก็ช่างนะครับหรือ upline ข้างบนโยนลงมาต่อให้ก็ช่างนับให้หมดนะครับ นับให้หมดเลย สมมติว่านับแล้วฝั่งนี้ได้ 30,000 คะแนน นะครับ 30,000 PV ฝั่งนี้นับได้แล้วในวันนี้นะครับรวบรวมแล้วทั้งของเก่าของใหม่ได้ 100,000 คะแนน นะครับรวมได้เป็น 100,000 คะแนน วิธีการคำนวณแบบไหน มาดูนะครับนับให้ทุกเม็ดนะครับจะเป็นตัวเองแนะนำหรือ upline แนะนำหรือทีมงานแนะนำเรานับให้หมดขออยู่ใต้ล่างเรานะครับ ก็คือเราเอา 30,000 เนี่ย นะครับ คูณ 50% ทำไมต้องเอา 30,000 เพราะคิด 50% ทีมอ่อนอันนี้ 30,000 เป็นทีมอ่อนนะครับเป็นข้างอ่อนต่อ 100,000 เพราะฉะนั้น 30,000 คูณ 50% ก็จะเป็นเงินทั้งหมด 15,000 บาท รายได้เราก็จะเข้า กระเป๋าในศุกร์ถัดไปก็คือ 15,000 บาทนะครับเห็นไหมครับง่ายมาก นะครับเราช่วยกันเป็นทีมช่วยกันทำงานช่วยกันแนะนำองค์กรช่วยกันแนะนำสินค้าเราก็เจอรายได้แบบนี้นะครับคราวนี้ฝั่งนี้ล่ะเมื่อ balance คิดคำนวณมาแล้วฝั่งนี้ก็ลบคะแนนออก 30,000 นะครับ 30,000 ก็จะเหลือคะแนน 70,000 PV นี้ ไม่ตัดทิ้งนะครับยกยอดไปคำนวณวันถัดไป นะครับไม่ล้างทิ้ง ไม่ล้างทิ้งนะครับไม่ล้างทิ้งนี่คือข้อดีของค่าบริหารทีม นะครับทีนี้ มันจะมีข้อจำกัดในเรื่องรายได้อยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ยุ่งยากไม่มีอะไรเยอะแยะก็คือว่าค่าบริหารทีมนับให้หมดที่อยู่ใต้องค์กรเราไม่ว่าเราจะหาหรือทีมงานหามาแนะนำมาหรือ upline โยนมาต่อก็ช่างนับให้หมด ทีนี้จะมีข้อจำกัดอยู่บ้างในเรื่องเพดานรายได้ว่า ถ้าเป็นตำแหน่งบอลเนี่ย นะครับวันหนึ่งเนี่ยครับจ่ายไม่เกินวันละ210 บาท เพราะฉะนั้นถ้าคิดเป็นเดือนก็เดือนนึงก็คือประมาณ 6,300 บาท นะครับต่อเดือน มีเพดานอยู่แค่นี้ ถ้าเป็นบอลนะ ถ้าเป็น silver ก็จำกัดเพดานรายได้อยู่ที่วันละ 1,200 บาท นะครับถ้าเดือนหนึ่งก็คือเดือนละ เท่าไหร่ 36,000 บาทต่อเดือนนะครับถ้าเป็น Gold นี่มีเพดานรายได้วันละ 12,000 บาท เพราะฉะนั้นเดือนนึงก็ 360,000 บาท ต่อเดือนนะครับ ถ้าเป็นแพลตินัมซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดคุ้มค่าที่สุดนะครับแนะนำให้ทุกท่านสมัครในแพ็กเกจนี้ จะได้ครบทุกช่องทางนะครับมีรายได้สูงสุดเพดานกำหนดไว้ที่ ถึง 21,000 บาทต่อวันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเดือนนึงท่านก็จะมีรายได้สูงสุดอยู่ที่ 630,000 บาทนะครับต่อเดือน นะฮะ การจำกัดเพดานรายได้นี่เฉพาะรายได้ข้อ3นะ ที่กำหนดว่า630,000นี่ เพราะฉะนั้นเฉพาะข้อเดียวนะแต่ข้ออื่นไม่จำกัดนะค่าแนะนำค่านู่นค่านี่ไม่จำกัดจำกัดอยู่เพียงค่าบริหารทีมแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่ารายได้ทำไมน้อยแท้630,000ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับไม่ใช่น้อยๆเยอะมากนะครับถ้าท่าน ทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย วงจรของการทำธุรกิจก็จะเติบโตไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะพวกเราที่เข้ามาในยุคต้นๆนะครับถือว่าก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสทีนี้ข้อดี จุดเด่นของเราก็คือ ไม่ต้องรักษายอด ก็คือไม่ต้องซื้อซ้ำนะครับไม่ต้องรักษายอดก็มีรายได้จากข้อนี้ เห็นไหมครับดีไหมเพราะว่าบางแห่งก็จะต้องซื้อซ้ำหรือรักษายอดเขาถึงจะเก็บคะแนนไว้ให้แต่ของเราไม่ต้องนะครับ อันที่สอง วิธีการคำนวณนี่ นำมาคำนวณก็คือลึก ไม่จำกัดชั้น หมายความว่าทีมงานใต้องค์กรเราเนี่ย ขออยู่ใต้ล่างผังองค์กรเราจะลึกกี่ชั้นก็ช่าง5ชั้น10ชั้น100ชั้น1,000ชั้น หมื่นชั้นก็ช่างคำนวณให้ทั้งหมด นะครับฝั่งนี้เช่นเดียวกันเพราะคำนวณให้ ลึกไม่จำกัดชั้น นี่คือข้อดีของข้อนี้นะ ข้อดีข้อต่อไปคือ คะแนนฝั่งแข็ง นะครับคะแนนแข็ง นะครับฝั่งแข็ง เก็บไว้ นะครับไม่ล้างทิ้งนะครับ ก็คือ เก็บไว้คำนวณวันต่อไป นะครับเก็บไว้ตลอด เทียบจะบอกว่าตลอดไปตลอดชีพเลยเพราะว่าเราไม่มีค่าสมัครนะครับไม่ล้างทิ้งเห็นไหมครับนี่คือข้อดีนะ นี่คือง่ายๆเลยค่าบริหารทีม เพราะฉะนั้น บางคนบอกว่าเอ้าไม่ต้องรักษายอดแล้วเอาเงินไหนมาจ่ายก็เพราะเราก็ไปบริหารให้ทีมงานเกิดการซื้อเกิดการลงรหัสเป็นแพลตินัมเป็นโกเป็นอะไรก็แล้วแต่พอเกิดรหัสปุ๊บบริษัทก็มีการจำหน่ายสินค้าได้ใช่ไหมก็มาแบ่งจ่ายให้ตามสัดส่วนแต่ว่ามีเพดานการจ่ายอยู่ประมาณนี้ นะครับนี่คือเป็นที่มาที่ไปของค่าบริหารทีม ข้อที่4นะครับ Uni Level Uni Level จะคืออะไร คือการซื้อกินซื้อใช้สมมติว่าทุกคนเนี่ยลงรหัสครบหมดแล้ว เดือนต่อมากินกาแฟรู้สึกว่าดีก็อยากซื้อต่อพอซื้อต่อปุ๊บเนี่ย ทางบริษัทก็เลยคำนวณว่าถ้าท่านซื้อไปเรื่อยๆนี่ ถ้าซื้อครบ300 PV ถ้าคิดเป็นเงินก็ประมาณ 1,800 บาทนี่ นะครับซื้ออะไรก็ได้สินค้าเราจะเป็นไฟเบอร์เป็นกาแฟก็ได้ซื้อกินซื้อใช้ในเดือนต่อไปนี่ถ้าครบ300คะแนนปุ๊บนี่เราจะมาคำนวณค่าตอบแทนให้นะครับคำนวณให้รหัสละ45 บาทโดยใช้ผังไบนารี่ คือผังเดิมเรานี่แหละไม่ต้องมาจัดผังเรียงใหม่นะครับไม่ต้องมาจัด5จัด10ใหม่เลยเอาผังเดิมเรานี่แหละนะครับมาจัดอันนี้เราคำนวณจ่ายให้สูงสุดถึง18ชั้นเฉพาะคนที่ซื้อซ้ำใต้องค์กรเราทั้งหมดนับให้หมดเลยไม่จำเป็นต้องเป็นสายเลือดนะครับนับให้หมดเลยถ้าซื้อครบ300ถึงมาคำนวณนะครับ โอเคนะ ถ้าอย่างนั้นเขาบอกว่าแล้วค่าตอบแทนจ่ายยังไง ก็คือถ้าเป็นบอน นี่ไม่ได้จ่ายตัวนี้นะครับไม่ได้จ่าย แต่ถ้าเป็น silver เราจ่ายให้6ชั้น ก็คือชั้น1 2 4 8 16เนี่ย6ชั้น ถ้าคูณ6ชั้นเนี่ยถ้าคูณรหัสละ45 บาทจะเป็นรายได้อยู่ราวๆ 5,000 กว่าบาทต่อเดือน นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นโกล่ะ ถ้าเป็นโกเราเพิ่มให้อีกเป็น12ชั้นเนี่ย คิดรหัสละ45 บาทถ้ามันเต็มชั้นนะครับท่านจะมีรายได้ช่องทางนี้ถ้าเป็นโกแล้วอยู่ที่ 300,000 กว่าบาท ต่อเดือน ถ้าเป็นแพลตินัมเดี๋ยวนี้ตำแหน่งดีที่สุดเนี่ยแพลตินัม รับสูงสุดถึง18ชั้น 18 ชั้นเลยนะครับถ้า18ชั้นเนี่ยคิดเป็นรายได้สูงสุดถ้ามาเต็มชั้นนะครับ23 ล้านบาทต่อเดือน 1,800 ก็ง่ายๆครับซื้อกาแฟ10กล่องนี่ปกติท่านกินกาแฟวันละ1ซอง นะครับก็จะหมดไป3กล่องต่อเดือนแต่ว่าบางคนกินกาแฟเช้าเย็น นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะกิน2ซองเพราะฉะนั้นเดือนนึงก็คือ60ซองก็คือ6กล่องนะครับ6กล่องหมดไปแล้วเราไม่ต้องไปจำหน่ายที่อื่นเลย อันนี้แค่คนเดียวนะถ้าเป็นสามีภรรยาก็เป็น12กล่อง นะครับ ถ้าเป็นมีลูกอีกก็ต้องซื้อเพิ่มอีกเห็นไหมครับว่า10กล่องที่ท่านซื้อซ้ำเนี่ยท่านแค่บริโภคในครอบครัว ก็พออยู่ได้แล้วโอเคนะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือ เราจ่ายแบบ roll up roll up หมายความว่าสมมติว่าคนนี้ซื้อ คนนี้ซื้อ คนนี้ไม่ซื้อ คนนี้ซื้อ คนนี้ซื้อคนนี้ไม่ซื้อก็ขยับคนนี้ขึ้นมาแทนให้ชั้นแต่ละชั้นเต็มนะครับ ตำแหน่งเกียรติยศ 6% คิดยังไง การขึ้นตำแหน่งเราจะคิดคำนวณเฉพาะข้อ 3 ก็คือค่าบริหารทีมนะครับถ้าท่านสะสมรายได้ข้อนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ1 บาท 10 บาท 20 บาทนี่ถ้าครบ 20,000 บาทเมื่อไหร่ นะครับ ทางบริษัทก็จะแต่งตั้งนะครับให้ท่านเป็นตำแหน่งเกียรติยศตำแหน่งแรกคือตำแหน่งเจดครบ 50,000 Pearl ถ้าครบ 100,000 ตำแหน่ง Sapphire ถ้าสะสมครบ 300,000 Ruby ถ้าครบ 600,000 ก็เป็นตำแหน่ง Emerald ถ้าครบ1 ล้าน ก็เป็นตำแหน่ง Diamond พร้อมกับรับโปรเซล 2% ถ้าครบ2 ล้าน ก็จะเป็น Double Diamond อันนี้ได้เพิ่มมาอีก 2% ถ้าครบ 3 ล้าน ก็จะเป็นตำแหน่ง Triple Diamond ได้ไปอีก 2% เฉพาะตำแหน่ง Diamond ขึ้นไปเท่านั้นถึงจะได้ all sale ข้อนี้ 6% นะครับจาก all sale PV ที่มียอดขายทั้งบริษัทนะครับมาคำนวณให้ 2% มีกี่คนก็หารไป นะครับแล้วถ้าเป็นตำแหน่ง Double Diamond ท่านก็ได้ของ Diamond ด้วยได้นี้ด้วยท่านก็จะได้ 4% นะครับถ้าท่านขึ้นเป็น Triple Diamond ท่านก็จะได้ Diamond ด้วย Double ด้วย Triple ด้วยท่านก็จะได้ 6% นะครับนี่คือรายได้ทั้งหมดของเรา นอกจากนั้นก็จะเป็นรายได้อื่นๆเช่นรายได้จากการท่องเที่ยวรายได้จากรถยนต์เห็นไหมครับนี่คือแผนการตลาดของแผนรายได้ของบริษัทเอเชียอินเตอร์โปรดักต์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวเอเชียอินเตอร์โปรดักต์หรือครอบครัวไอคอนนะครับ วันนี้ผมหมอชัยประธานกรรมการเอเชียอินเตอร์โปรดักต์ขอกล่าวลาทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันโอกาสหน้านะครับนี้ขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ